ว้าว แตงออกลูกแล้วแตงออกลูกแล้วนะครับ นี่กำลังติดดอกติดลูกเลยนะ ติดดอกติดลูกนะครับ นู่นไปนู่นเลยนะ ไปนู่นเลยนี่ นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นถั่วนะ ถั่วของเราก็งามปึ๊กนะครับนะฝั่งนี้ก็จะเป็นแตงร้านนะแตงร้าน สวัสดีครับพี่น้องและ FC ที่เคารพรักทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็จะเอา ถั่วนะครับที่เราได้ปลูกถั่วไว้นะครับก็จะเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ที่เราใส่ใจดูแลเขานะครับ ก็จะได้อย่าง สวยงามนะครับสวยงาม นะเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันไป นี่นะครับนะ โตแล้วนะครับ ก็กำลังจะออกดอก นะ กำลังจะออกดอกนะครับ งามอยู่นะครับงามอยู่ ช่วงนี้นะครับราคาถั่วก็จะแพงนะครับ ถั่วจะแพง โลละ120นะครับ120ถึง180เลยนะครับนะ120ถึง180เลยนะครับ ถั่ว นะ ก็ตอนนี้ก็กำลังออกนะครับ กำลังออกดอก นะครับอันนี้ก็กำลัง ติดฝักนะครับ กำลังออกดอก นะครับนะ พวกนี้ก็ เราก็จะให้มันขึ้นร้าน นะครับ ให้มันขึ้นร้าน เมื่อเช้านะครับเมื่อเช้าก็พอดีมีฝนตกลงมาพอดี นะครับมีฝนตกลงมาพอดีทำให้ ไม่ต้องไปรดน้ำนะครับนะ ก็จะมี2ล็อกนะครับ2ล็อก อันนี้ก็กำลังจะออกดอก นะครับ ดูนะดูมันหวานของเรานะครับมันหวาน นะ อันนี้คือมันหวาน ที่เราปลูกไว้นะครับงามมากๆเลยนะครับ ใครอยากได้พันธุ์ก็ มาเอาได้นะครับนะ มาเอาได้เลยนะครับตอนนี้ถั่ว ของเราก็กำลังจะออกดอก กันละ นะ ออกดอกแล้ว นะครับ อันนี้นะครับตอนแรกคิดว่าถั่วของเรานะครับ คิดว่าจะ ที่เขาขุดดินเนี่ยนะครับเขาจะเอามาถม แปลงถั่วนะครับแล้วเขาก็จะให้ ค่าเสียหายนะครับ 2,000 นะ ตอนนี้เขาก็ เลิกนะเลิก พอขุดแล้วนะครับขุดแล้วตอนนี้ ดินมันสไลด์ลงนะมันเป็นดิน คล้ายๆขี้เป็ดนะครับนะมันโดนน้ำมันก็จะสไลด์ลงสไลด์ลงนะ มันก็จะสไลด์ลงแบบนั้นเลยนะ มันก็จะพัง เห็นไหมครับมันก็จะพังแบบนั้นนะครับ นะ มันก็จะพังลงนะครับ มันก็จะทำให้ตื้นเขินนะครับนะ ตื้นเขิน นะครับ เดี๋ยวเราไปชม แตงถั่วกันต่อนะ อันนี้ก็จะเป็นแตงกวานะแตงร้านของเรานะ แตงร้านก็โอ้นู่นดูนะครับแตงร้านนะ ก็ดอกตัวผู้นะครับดอกตัวผู้ก็เยอะอยู่นะครับ ตัวเมียก็ติดลูกบ้างนะครับติดลูกบ้างนะ มันก็พอ ถ้าติด หมดเลยนะติดหมดเลยมันก็จะไม่ไหวนะ ก็ให้ติดดอกนะติดดอกเรามี การ ที่เราจะให้ ตัวเมียออกเยอะๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะหยุดน้ำ นะหยุดน้ำ แล้วก็จะให้มันเฉานะ ให้มันเฉาแล้วตอนนี้มันก็จะกระทุ้งลูกออกมานะครับ นะ ติด ลูกมันก็ติดไม่เท่าไหร่ละนะ ติดดอกตัวผู้เยอะนะครับดอกตัวผู้เยอะ แล้วของเรามันที่จำกัดนะมันก็ใช้ เยอะหน่อยนะครับ ใช้เม็ด เรา ใช้หลุมหนึ่งสามเม็ดนะครับนะ ที่มันน้อยนะครับนะ มันก็จะเป็นดอกตัวผู้เยอะนะครับ นะดอกตัวผู้ นะครับ ดอกตัวผู้เยอะมากเลยนะครับนะ ดอกตัวเมียแทบจะไม่มี ตัวเมียแทบจะไม่มีเลย นะลูกแทบจะไม่ค่อยติดนะครับนะ ตอนนี้เขากำลัง บ้าใบก็เลยตัดแต่งกิ่งออกไปนะ แต่งกิ่งออกไปนะครับ ลูกมันก็มีติดบ้างนะครับลูกมีติดบ้างนะ เดี๋ยวเราก็จะทำให้ หยุดให้น้ำนะหยุดให้น้ำเดี๋ยวให้มันกระทุ้งลูกก่อน นะให้มันกระทุ้งลูกก่อนแล้วเราก็จะค่อยให้น้ำนะครับ เพราะตอนนี้มันไม่ค่อยติดนะ มันกำลังบ้าอยู่กำลังบ้าใบงามงามงามจัดไปนะครับ งามจัด นะ ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะ มะเขือ เอ้ยไม่ใช่แตงกวานะก็จะมีฝั่งนี้นะ แล้วก็ จะเป็นถั่ว นะ ถั่วก็จะมีอยู่2ล็อก นะ2ล็อก นะครับนะ ผมก็จะทำตะข่ายนะทำเชือกของเราทำตะข่ายลงไป นะอันนี้ก็เผื่อย้อยนะเผื่อย้อยเผื่ออะไรนะครับ นะอันนี้ก็แตง นะครับ อันนี้ก็ ปลูกพริกเสริมเข้าไปนะ พริกเสริมเข้าไปอันนี้ก็แตงผักขาอยู่นะ ตอนนี้ฝนตกนะครับ อันนี้นะครับอันนี้ผมก็เมื่อเช้านี้ผมก็ ปลูกไอ้นี่ไปหอมนะหอมแบ่งนะ หอมแบ่งแล้วก็พวกผักชีนะผักชี ต้นหอมพวกอะไรพวกนี้นะครับนะ แตงนะครับ แตงดอกเยอะนะครับดอกตัวเมีย ก็ ไม่ค่อยติดลูกเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราต้องงดน้ำนะงดน้ำให้เขากระทุ้งลูกออกมานะครับ โอเคนะครับโอเค นะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ก่อนนะครับเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น ถั่วของเราอันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นแตงอยู่สองแถวนะครับแต่ว่าทำล็อกเดียว นะ แล้วก็ถั่วนะครับ ทำสี่แถวนะสี่แถวก็สองล็อกนะครับ ล็อกละสองแถวนะครับนะ ก็งามอยู่นะครับงามอยู่ นะครับก็ขอบพระคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำคลิปดีๆเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อการแจ้งเตือนให้เพื่อนๆได้รับรู้นะครับแล้วก็ ขอบพระคุณจากใจจริงๆนะครับที่เข้ามา ติดตามรับชมนะครับนะติชมยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้นะครับนะ ก็ขอบพระคุณจริงๆนะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน นะครับพบกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ